มาเอาของเครียดมันเครียดอีกแล้ว
พ่อไปแล้วกันนะโอ๊ยพ่อไปนะ
พ่ออยู่ใส่ <laughs> พ่ออยู่ใส่ เอานี่ไปกินบ่เนี่ย เอานี่ไปกินบ่ เอาแม่งอหรออย่าเครียดให้แม่ดูหลายแม่เปลือง เครียดดูหลายมันเปลือง เอาถือ สิเปิดรถ ถือแล้ว แล้วสิเปิดรถแล้วแล้ว เอาข้าสั่นว่าได้ง่ายด้วยนี่ พี่น้องเด็กน้อยเครียด ปื้อท้องอุตส่าห์พาไปเล่นทะลอกทะเลเล่นน้ำขอกน้ำเค็ม นี่ใส่ดมเบิ่งกระน้ำหอมบ่น้ำทะเลมันกัดออกบ่เนี่ย น้ำทะเลมันกัดออกบ่นี่ ลงผิวบ่นี่ พี่น้อง พี่น้องมันเครียดอีกแล้ว มันเครียดอีกแล้ว โอ้ยเนาะโอ้ย เอา วันไหมล่ะไปถอดไฟเพิ่นบ่ลูก ว่าหันคือไฟแจ้งสว่าง โอ้เปิดรถก่อนพี่น้อง ลูกสาวเครียดแล้วหุ่นย่างไปแล้วมันไปถอดปลั๊กไฟไปแล้ว <laughs> คิวอันนี้เนาะคิวอันอหย่างทอยเสียรถอ่ะ
บ่ตอบไว้
เอาของขึ้นเนี่ย เปิดไฟเขาเลย
แม่แก้ม เอิ้นคือนี่ล่ะขั้นแขว
อยู่อยู่หน้ารถเอาเบิดไปนี่ ของเซเว่นเมื่อวานน่ะอู้ตายตายตาย วันนี้พ่อต้นกับแม่จินจะไปทำธุระที่ร้านอะไรสักอย่าง ลูกสาวไปน้ำว่าได้ วันนี้ไปน้ำรถบัสเด้อค่ะพี่น้อง อาบน้ำในเด้อล่ะเอาเบิดไป ลืมก็เอาไว้นี่ละผ้าหอกผ้าห่ม
ไม่อยากเอาไว้เลย
เนาะ <laughs> แต่สังเนาะ
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกคนก็คงจับไตได้ เหมือนกับสายล่าสายล่าเชื่ออย่างนั้นเป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าว หมอลำเบบีงอนแม่จิน ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเห็น เราก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสนุกสนาน เหรียญมีสองด้านวันนี้ในด้านดีคนไหนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายแต่ คนไหนที่ แอบแฝงมาเป็น เอฟ ซี คนนั้นก็จะเข้าใจยากแล้วก็จะ สร้างประเด็นโยนความผิดให้กับเขา และที่สำคัญเลย มาโยนความผิดให้กับเด็กแค่อายุสิบสามปี ทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศนี่สายล่าขึ้นให้ดูด้วยภาพบรรยากาศที่หมอลำเบบีนั่งอยู่กับแม่หน่อยแล้วก็ พ่อกันชัยแม่บีพี่เบนซ์นั่งกินกุ้งเผา นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของหมอลำเบบีเป็นแบบไหนก็ มีแต่ความรักความเอ็นดูจากพ่อพ่อแม่ในองค์กรที่คอยดูคอยดูแลน้องทุกสิ่งทุกอย่างคราวนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าและสายล่าก็ขึ้นหัวข้อข่าวไปว่า หมอลำเบบีงอน เพราะว่า ไม่ได้เงินหรืออะไรประมาณนี้ นี่แหละครับมันเป็นประเด็น สายล่ามีคอมเมนต์ดีๆให้ทุกคนได้ชมกันนี่แหละครับเป็นคอมเมนต์ของ แฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงของสาวน้อยเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงของยูทูบเบอร์หลายๆคนในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสายล่ามีคอมเมนต์มาให้ชมด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องเป็นแบบนี้ สิ่งที่ไม่ดี มันก็มีเยอะ ที่สอดเขาเรียกว่า สอดและเบียดเข้ามาในบรรดาเหล่าบรรดา เอฟ ซี เดี๋ยวสายล่าจะขึ้น เดี๋ยวสายล่าจะขึ้นคอมเมนต์ที่มันไม่ดีให้ดูตอนหลังตอนนี้ก็อ่าน อ่าน คอมเมนต์ดีๆไปก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพบรรยากาศ แม่หน่อย แม่บีพ่อกันชัยพี่เบนซ์พี่หมอนอิงก็นั่งกินกุ้งเผากันนี่แหละครับความเป็นตัวตนของวันใหม่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มทุกคนก็มีแต่ความสุขแต่ในคอมเมนต์ของช่องแม่จินสายล่าบังเอิญเข้าไปเจอเป็นอะไรที่สายล่าก็เคยพูดแล้วว่า สายล่าจะเป็นผนังทองแดงจะเป็นกำแพงเหล็กคอยปกป้องทุกคนที่เป็นศิลปินของสาวน้อยแล้วก็ องค์กร สิ่งไหนถ้ามันไม่สมมาพาควรไม่ถูกต้องมันก็ต้องออกมาพูดแบบนี้ พวกนี้จะอาศัย เขาเรียกว่าจะอาศัยลูกมั่วเข้ามาคอมเมนต์ใส่ร้าย มาใส่ร้ายเด็กมันไม่สมเขาเรียกว่ามันไม่สมมันไม่สมดุลกัน แล้วสายล่าอยากถาม พวกที่คุณคอมเมนต์ออกมาแบบ แบบเนี้ย อายุสิบสามพวกคุณทำอะไรกันอยู่ สายล่าอยากจะรู้ว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่อายุสิบสามเนี่ย วันใหม่อายุสิบสามปีวันใหม่มาทำงาน เนี่ยยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง อายุสิบสามปีนะครับ คุณจะพูดอะไรจะทำอะไร หัดอายตัวเองซะบ้าง ไม่ใช่จะมาคอมเมนต์ว่าเขาเสียเสียหาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากจิตใจของตัวเองที่มีอคติและเป็นบาป เห็นคนอื่นได้ดี ก็จะคอยอิจฉา โอ้โหคอมเมนต์สายล่าเก็บมาให้ชมสองคอมเมนต์นี่ คอมเมนต์แรกสายล่าจะอ่านให้ฟังเลย เป็นเด็กที่นิสัยใช้ไม่ได้ เขามีรถบัสให้นั่งไม่อยากนั่ง ชอบความสบายสร้างความหนักใจให้คนอื่นต่อไปจะได้อยู่คนเดียว โอ้โห สายล่านี่ ปี๊ดขึ้นเลยได้เห็นแบบนี้ อันนี้เป็นคอมเมนต์อยู่ในช่องของอน้องจิน ทุกคนก็เข้าไป ไปอ่านได้อยู่ในคอมเมนต์สายล่าอ่านแล้วสายล่าไม่ขอทนเลยเกี่ยวกับ พวกคอมเมนต์แบบนี้เป็นเด็กที่นิสัยใช้ไม่ได้ หนึ่งนะครับถ้าเป็นเด็กที่นิสัยใช้ไม่ได้ บอสโจคงไม่รับแน่นอน อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วข้อที่สองถ้าเป็นเด็กที่นิสัยใช้ไม่ได้ พวกบรรดาแม่แม่พ่อพ่ออย่างพ่อกันชัย พ่อนนท์แม่บีแม่หน่อยแม่ปิยพรแม่แก้มหลายๆคน เขาก็คงไม่สูงสิง มันตรงกันข้ามกับความคิดนี่แหละครับ คุณคิดได้คุณพิมพ์ได้ แต่มันไม่มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงประเด็นอย่าไปโบยอย่าไปโยนความผิดให้กับเด็ก เด็กอายุสิบสามปีนะครับบางคนก็บอกว่า เนี่ยสายล่าก็ขึ้นให้ดูอีกเกี่ยวกับ ว่าน้องจะโฟกัส โฟกัสเฉพาะคนที่โอนเงินให้โอนมาลัยให้ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละมันเป็นความคิดของพวกที่สร้างประเด็น ไม่อยากอายเด็กหรือไงครับเด็กอายุสิบสามปีเขามีความตั้งใจในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างแต่พวกคุณกลับมาโยนความผิดโยนความคิดที่เป็นอคติให้กับเด็ก มันไม่สมไม่สง่าไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่ พูดง่ายๆเขาเรียกว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กทางอ้อม ทำอะไรเขาไม่ได้ก็คอมเมนต์ว่าเขาใส่ร้ายป้ายสีสายล่าก็เข้าไปคอมเมนต์ ใส่พวกเนี้ยหลายคอมเมนต์เลยอยู่ในช่องของน้องจินสายล่าเข้าไปจัดการพวกนี้พวกปรสิตพวกที่ไม่ใช่ เอฟ ซี แล้วแอบแฝงมา นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สายล่านี่เห็นแล้ว ไม่ชอบ ถ้าคุณดูอยู่คอมเมนต์คอมเมนต์มานี่ คนโตด้วยกันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยกันมาใส่กัน มันถึงจะเขาเรียกว่ามันถึงจะสมศักดิ์ศรี คุณอายุมากแล้วคุณไปว่าใส่เด็กเด็กอายุสิบสามปีที่เขามีความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง คุณลองคิดนะครับว่า มันเป็นคอนเทนต์ หาว่าน้องวันใหม่บางคนก็ว่ามันไม่ใช่บางคนหรอกมันมีอยู่แค่ไม่กี่คนหรอกเขาไปคอมเมนต์อยู่ในช่องน้องจินแต่ว่ามันหลายคอมเมนต์ก็พวกชื่ออ่า ชื่อเดิมๆทั้งนั้นแหละไอ้พวกโปรไฟล์เดิมๆไปว่าอ่า ถ้าทำแบบนี้ หลายๆครั้ง ไม่มีใครติดตามไม่มีเขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการเลยไม่ต้องไปติดตามเขาหรอกติดตามแล้วไปใส่ลายป้ายสี คอมเมนต์ที่สายล่าขึ้นให้ดูนั่นน่ะคือ เอฟ ซี ตัวจริงของสาวน้อย เอฟ ซี ตัวจริงของ ยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ น้องวันใหม่เป็นเด็ก เขางอนก็เป็นเรื่องธรรมดาและที่สำคัญเราคิดไปกว้างๆมันต้องเป็นคอนเทนต์เพราะสายล่าจับจุดได้ตอนที่ แม่จินถามน้องหันหน้าไปทางสังกะสีแล้วก็อมยิ้ม เราต้องคิดในกว้างๆแบบนี้ เราโฟกัสเราโฟกัสที่ การทำงาน เราอย่าไปโฟกัสในเรื่องอิริยาบถแบบนี้ บางครั้ง มันอาจจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าพวกคุณกลับไปโยนไปโบ้ยความผิดให้กับน้องอย่าทำตัวแบบนี้อะไรอย่างง้นอย่างนี้มันหลายครั้งแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวหลายครั้งหรือไม่กี่ครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณ คุณไม่ชอบเลื่อนผ่านแค่นั้นก็จบ อยากให้ดูตัวอย่าง อย่างคอมเมนต์ที่ขึ้นให้ดูแล้วนั่นแหละเขาเรียกว่า เอฟ ซี ตัวจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้กำลังใจกันหมดการงอนก็งอนเป็นอะไรที่ เขาไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาให้มันใหญ่โต คอนเทนต์อ่ะมันมันมีหลายคอนเทนต์หมดอ่ะ เราก็รู้อยู่ว่าโซเชียลการทำโซเชียล มันคอนเทนต์ทั้งนั้น มันไม่มีหรอกความจริง ที่ ความจริงมันมีอยู่แต่ว่าแบบเนี้ย เขาต้องเตรียมกันไว้แล้วอันนี้เรามองกันแบบแบบกว้างๆถึง น้องจะงอน เขาก็งอนในบทบาทแค่นั้นน่ะเราคิดกันแค่นี้ แต่สำหรับพวกนี้มันมันมันคิดไม่ได้ ไม่มีอะไรมาก เมื่อคืนอยู่พัทยา สายสาม ลานป่าเกลือ ก็ถือว่าสุดยอด เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทางพัทยาหนาแน่นอยู่แล้วของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ก็ขยับเข้ามาทางปริมณฑลบางพลีตลาดสัมมพรทุกสิ่งทุกอย่างอายะอีกตามเคย มันเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้คลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกอยากจะมาพูดอยากจะมาปลดปล่อยเกี่ยวกับพวกปรสิตโซเชียล แอบแฝงมามาว่าน้อง ว่านิสัยไม่ดีอย่างงุ้นอย่างนี้ทะเยอทะยานอยากสบายน้องก็ไปนั่งรถบัสอยู่เป็นประจำที่น้องมากับพ่อพ่อก็ล้วนแต่เขาชวนมา พ่อกันชัยอยากจะให้น้องมาด้วยก็รับน้องมาพ่อนนท์แม่บีอยากจะให้น้องมาด้วย ก็ให้น้องมาก็เหมือนกับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเขาไม่ชวนน้องก็นั่งรถบัสเราต้องเปิดใจกว้างเป็นคนโตไม่ใช่เด็ก สาร่าก็ไม่มีอะไรมากขอปลดปล่อยคลิปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุข มีให้เราเห็นทุกวันแต่พวกนี้พวกปสด มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ามันมีแบบนี้สายล่าก็จะออกมาโต้ตอบกับพวกนี้ ทุกคลิปเห็นแล้วคันเขี้ยวแทนศิลปิน <laughs> ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับขออภัยนะครับเสียงโทรศัพท์เข้าแล้วเจอกันใหม่ครับ